อ้อมนี่เลยอ้อมในออกเนาะ
ออกอันนี้แล้ว ตุ่มโดนนะครับ
ใจเย็น บาด ถ้ามันจะขาดขาดตรงบาด
อืมไม่น่าจะขาดนะ ตั้งไว้ตั้งไว้พี่
ออกแล้วครับออก
แป๊บนึงก็
ออกแล้วออกแล้ว
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วเนี่ยนี่แล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
เล่นเบรกเลยพี่ ตุ้มโดนไอรอนแต่เช้านะครับ เม็ดพลั่งเลย
ไม่ยอมขึ้นด้วย โอ้ ไม่น่าใช่
หืม
เดี๋ยวดูก่อน
ไอไอรอนแน่กัดอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ หรือไม่ใช่
หืม
อ๋อใช่
มันจะไม่จะเป็นปลาอะไร โอ้ถ้างั้นนะถ้าเป็น
เดี๋ยวดิ
ใช่แล้วล่ะ ตัวยาวปี๊ดเลย
เออ
ถ้าเป็นไอช่อนนะตายเลยนะไซส์เบลเลอร์เลยนะ
แหม
โอ้ยหล่อแต่เช้าเป็นไง
ก็ต้องไอ้นี่หน่อย
อือหือ
โม้หน่อย
ตัวแรกในชีวิต
สวยด้วย
เขื่อนงานแรกครับไซส์สวยเลยครับ เบลเลอร์เลยเบลเลอร์เลย
ไอตัวที่แล้วนี่ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันนะครับ ทำให้เขาแข็งแรงก่อนนะฮะค่อยปล่อย
ข้างฝั่งมา เดี๋ยวหัวเคยฟังไว้
อืม
เข้าหลิงเข้าหลิง
ตัวแรกของน้าตุ้มครับ
กินนะ
<laughs>
แข็งแรง
อ่าแข็งแรงไหมลองดู ใช้สวยนะครับ ลองก่อนลองก่อน
โอ้โห
ไปแล้วนะครับตัวบัลเลอร์เลยครับ
สวย แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่มีอะไรแน่นอน
ธรรมชาติเนาะ
ล้วนๆ
วันวันต่อวัน
น้ำแบบบานไอ้นี่เลยอ่ะ
โอ้แต่มันพอมันกัดแล้วมันมุดเลยเนาะ
บอกแล้วมันมันมันไม่ใช่เลนไซส์เล็กๆนะเฮ้
ยังมีกี่กิโลครับ
สามกว่า
สามนะครับ
สามโลได้เนาะ
อืม
ตัวมันยาวมันก็เลยดูดูผอมดูใหญ่
ปลาช่อนไซส์สามยังสู้อันนี้ไม่ได้เลยพี่
ความแรงสู้ไม่ได้
ช่อน
อืม
ช่อนมันตัน
มือไม้สั่น
เปิดช่องแล้ว
อืม
นี่มันกัดข้างใน
วันนี้เราจะหาตะเพียนแดงกัน
ขนลุก
เอาเลยต้องตีครับ จะได้ช่อนยักษ์นะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
วิ่งเข้าไปให้เขาก่อนเลยให้ปลาเรา
ปลาช่อนธรรมดานะ
ครับ อันนี้ก็ไอ้โลเมื่อที่แล้วเราได้กี่ตัวสองตัว
สองตัว อยู่ตรงไหนมันวะ
มุดดินไปแล้วมั้ง
ยักคิ้วให้อยู่
อืมไอ้บล็อก
เข้าหุบสวย
เนี่ยตุ้มแย่เข้าหุบนี่เลย
ๆเอาเลยต้อง
พี่ลองใช้ action พี่ jerk ดู อาจจะกินก็ได้ เปลี่ยน act มันดูมั่ง
อืม
ชิดขวามากไป ตีเลยพี่ตุ้มติดแล้วเนี่ย สวยจัด น่าจุ๊บมากเลยนะ นั่นไง สวย บอกแล้วน่าจุ๊บ
อืม
ไอร่อนไอร่อนไอร่อน
โดด
โอ้ย
ไอช่อนเหรอ
ปลาช่อนบ้านเรา
ดีแล้วพี่
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ช่อนช่อนช่อน
ใช่ครับ
ช่อนช่อน
เดี๋ยวท่าน
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
ปลาช่อน
จะจ้า
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
โอ้ช่อนครับ
บอกมาแล้วมันน่าจุ๊บมากเลยอะ
อืม
ไซส์สวยจัด
โอ้โหวิ่งเข้าสวิง
เรียบร้อย
ครับ
ไซส์สวยครับ ตัวที่สอง ของวันนี้
ปลาช่อน ตัวที่สองของเช้าวันนี้นะครับ
ที่
ที่น้ำเออ
น้ำเออใสเลย
บาย ไตเอ
ใสเอนะครับ ไซโลนะครับ วันนี้ปล่อยครับ ปล่อยลงหม้อ
ยอดครับ
จ้าครับ ปล่อยลงหม้อแล้วพี่
คำเดียว คำเดียวที่ต้องคุย เก็บ
เดี๋ยวอาจจะส่งต้มยำด้วย เก็บแล้วกิน วันนี้ปล่อยไม่ได้แล้ว ไอโลเลยนะพี่
ได้เนาะโลได้เนาะ
ไซโลอ่ะปลาเขื่อนเนี่ยสวย ดังจวบ
มาแล้วมาแล้ว
ดูดดังจวบ
กดดันแล้ว
หัว ยังยังยัง
ยังไม่มา
ยังไม่มา
ยังไม่ใช่อะไรยังไม่มา พี่ตีไปเรื่อยเดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายก็ได้ น่านะ
หน้ากัดชิบเป่ง
มีเม็ดด้วย
อืมเม็ดอะไรวะ สามไม้นี่ก็รู้เรื่องนะความจริงอะ
แต่มัน มันต้องเขย่านะเนี่ย
หน้ากัดชิบเป่ง
โอ้โหตีไม่แม่นลูกนี้
อืมไม่ป๊อก ตามมาหัวเรือเยอะนะ
มีเป็นทีม
อื้อหือ
อื้อหือสีฟ้า
นี่นะครับไอรอน
อุ้ย เสียงมันเพราะดีนะ อยู่นี่ก็ เดี๋ยว เรามาลอยมา ยุบเล็กๆนะ
มันก็มีตัวนะแล้วตีอยู่หลายไม้เลยแหละ
ยุบเล็ก
จุ๊บเล็กๆตัวแรกกลับมาแล้วครับ โดนตัวแรกนะครับเช้านี้ไซส์ประมาณสองโลกว่าๆครับ ตัวนี้ปลาช่อนงูเห่านะครับปลาหายาก เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำพันธุ์ต่อนะครับโอเค ลุ้นอย่างเงี้ยกัดแน่นอน ตรงไม้นะกัดแน่นอน โอ้โห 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 หลุดอีกแล้ว
เฮ้ยผมรู้แล้วล่ะ ผิวน้ำมั้ง
กัดอย่างใหญ่อะ
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
ผมผมรู้แล้วล่ะผมต้องต้องไปผิวน้ำแล้วล่ะผมไม่ดื้อแล้ว
หนูใหญ่จริงนะนี้นะ
ใหญ่ใหญ่
ไซส์ไซส์ไซส์ดีเลย
ผมรู้แล้วผมไม่ดื้อแล้ว
ที่ตัวเมื่อกี้แม่งสถานมือดีจังเลย กัดได้ต้องซีบส่งเลยอ่ะไอ้เหี้ย ยังไงวะ วิ่งไหมเนี่ย เนี่ย
โอ้โห
มัน มันวิ่งนะแต่พอ
ใช่ใช่ใช่
วัดแล้วมันแบบ มันระแวงกว่าเดิมว่ะ ตอนนี้ยังไงก็กัด เป็นไง ตามมาครับนายเปป๊อก ก้นหุบหน้ามีตัวจัดครับ เหมือนมีป๊อกอยู่อย่างนี้ เราจะตีไปช่อนกันนะฮะ ไอช่อน มีตัวไว้ ปลาอะไรวะเอ๋ เนี่ย น็อกน้ำแน่เลยปลานิลเหรอ ตัวเบ้อเร่อเลยน่ะ เนี่ยตรงกลางหุบเลยน่ะ
ล่าคงจะเล่นมาเท่าไหร่
ปลานิลปลานิล
แล้วก็ต้อง ตื้น
เนี่ยหลังเห็นกระดงโผล่เลยเห็นไหม เนี่ยกลางกลางเนี่ยดำๆเนี่ย
นิน
ปลานิลเหมือนน็อกน้ำเปล่าวะเรื่องอะไรวะ
อ๋อ เออพี่นิน
ช้อนทันเปล่าวะ
ตอนทันไหมรอดูก่อน
เพื่อความเป็นสิริมงคล
โอ้โหเบลอเลย
เบลเลอร์ดิ
บอกแล้ว ยังอยู่ไหมพี่
อยู่ครับ อยู่งั้นเนี่ย สวิงมาสวิงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หนีด้วยมันน่าจะป่วย
เออช่วยชีวิตตายกันใช่ไหม
ได้อยู่ ตามไหมนะ รีบมา
ข้างหน้าข้างหน้า
ตาม ตามไป
เอ๋ข้างหน้าเอ๋
ครับผม
ตรงตรง เห็นอะไรไหมครับปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่
ใจเย็นพี่ถอยใกล้ๆค่อย หัว
ขวาขวาขวา
ให้หัวมาทางเรานะก่อนที่จะช้อน ดักหัวไว้
เรียบร้อย อะไรกันครับเนี่ย ดูครับ สวิงกันเดียวก็ช้อนปลานิลได้ เป็นไปได้ไงเนี่ย
ยอด
สวยสวยครับสวยสวยเลย นะเสร็จนะเอา
หาเอาเลย
ตูม
ให้บึ้มให้บั่มเลยให้สนุกเลย
โอ้ชื่นนะ ยังครับก่อนเลยครับ ที่ได้ไปแล้วหนึ่ง ผมจะสูตรนี้แหละ ง่ายครับ มันไปต่อได้เพราะไม่งั้นหิวแล้วมัน มันรู้สึกมันไม่นิ่ง ใช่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  โอ้โหไม่กัดไม่รู้จะว่าไงแล้วพี่น้อง การแสดงว่าไม่มี
ไม่มีตัวถ้ามีตัวนี่กัดแล้วเนี่ย ถึงมันต้องตีย้ำๆก็ไม่รู้
อืม เราลอกใส่ถุงไว้
โอ้ โหที่เก่าเวลาเดิม อีกแล้วนะ
อะไรอ่ะ
อืม
แปลกนะ วัดแบบไม่มีอาการ
เนี่ยใช่เลยแหละ
ของ
ซึบเลย
ของมันเลยนะมันกัดยังไงมันคาบใบหลิวหรือไงวะ
เดี๋ยวผมถามให้ มา
ตอนวัดจี้ขึ้นนอกเลย ดูดู
น่าจะไอช่อน
ท่อน ท่อนท่อน ท่อน
หลุด
เรียบร้อย
ช่อนใหญ่ด้วย อ้วนตับเลยอ่ะ
อืม อืม เอาหมด
เอาให้คอเคล็ด
เออ
โอ้โหได้เลยตัวเล็กๆอะครับ
โอ้โหบินขึ้นมาเลย
โทษนะพี่ อ้าวไอร่อนนี่ว่ะ
อ่ะ
ไอร่อน
อ่ะจะเรียกแล้ว
เมื่อกี้ช่อนนี่ร่อน โอ้โหเมื่อกี้อ้วนตับเลยเผาแล้วมึงเอ้ย ได้ร่อนน้อยนะครับ โดนปลาช่อนงูเห่าน้อยนะครับ เมื่อกี้ปลาช่อนใหญ่นะครับหลุดไปตรงนี้ใกล้ๆกันเลย ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้ปลานะฮะเดี๋ยวดูสวยไม่สวยช่อนงูเห่านะครับดูหางดอกครับ เอาไปเลี้ยงดีกว่าตัวเล็กๆ นี่เนี่ยหุบนี้แหละไอช่อนอะ ช่อนธรรมดานะ ไอ้เหี้ยเสียดายตัวใหญ่เมื่อกี้ว่าอ้วนตับเลย
ไม่บอกนะพี่ก้องไม่ได้เปิดกล้อง
ไม่ได้เปิด เพิ่งเปิดเมื่อเมื่อเมื่อกี้
Yes sir.
เพิ่งเปิดกล้องเมื่อกี้ แรงดีครับตัวนี้ สวยๆรอกว่า
เอาออกเลยไหม
เดี๋ยวจัดการให้
ไม่ใช่เอาเอาเอาจากสวิงก่อน
ตัวที่สามนะครับหลุดไปหลายตัวเลย อันนี้ไซส์โลกว่านะครับ ปลาช่อนงูเห่านะครับ สวยๆยอดครับตัวนี้
ได้ยินเสียงไหม
ใหญ่เลยครับตัวนี้คิดว่าตีเลยไปหน่อย
โอ้ ยาวประมาณเก้าเมตรนะครับตัวนี้
ลุกพญานาคหรือเปล่า
<laughs> โอ้โห ไม่ยอมนะครับ
สีดำเลยครับสวยเลยครับตัวนี้
ยอมนะครับ อืมโอ้โห
โอ้ย
แต่ละตัวมีไซส์ทั้งนั้น เปลี่ยนเหยื่อ
ที่สองจ้า น้ำเออไตเอ
สุดยอดครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ
แล้วก็กะกะกะใหม่
อืม อ่าแล้วนะครับ ดูปลาเริ่มแข็งแรงดีแล้วนะครับ อันตุ่มพูดแล้วหน่อย
เอาครับ ขอให้ไปออกลูกออกหลานเยอะๆเรามาเจอกันใหม่น้ำเออ
สุดยอดครับ
ครับพร้อมกับไตเอด้วย
ไปแล้วครับสวยงาม
สวย
นะครับ
ไตเอครับ
ครับผม
ไม่มากันเองนะ <laughs> เสียใจด้วย
บอกแล้ว ที่ตรงข้างในเราขอให้ให้ให้เราปลอดภัยและคุ้มครองเรา
ครับ
กดกดห้ามโดด
ครับดู
ห้ามโดดห้ามโดด
อันนี้เป็นไงครับ
สายปลาเกลือครับ
โอเคครับ
โอเคโอเค
อุ้ยหลุดพอดี
โอเคครับ
ปลดปล่อยครับปลดปล่อย เมื่อกี้เราช้อนปลา ปลานิลมาได้นะครับไซส์ประมาณใหญ่เลยครับโลกว่าเนี่ย เราจะทอดมื้อกลางวันกินนะครับปลาเฉลยไม่รู้มายังไงเราช้อนได้เฉยเลยเดี๋ยวรอชมนะครับ เรียบร้อยปลานิลที่เราช้อนมาเมื่อกี้ครับ <laughs> ตัวอย่างใหญ่ โลแปด อันนี้ต้มยำปลากดเหลืองนะครับที่เราสั่งเขาไว้กินจะกินข้าวกันวันนี้ครับ โอเคกินข้าวก่อนนะครับ
บนเวียมึง ร้อนจริง
ตัวดีเลยตัวนี้
ตัวเดียวก็มีโชค พี่ต้องไล่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
แรงโคตรดี ตัวแรก มิดคอไปเลย ขาด
เชื่อสิ เชื่อหัวเรื่อง
โดนแล้วครับ คัตเตอร์ครับเอาไปชูชีกิน ที่บ้านพี่ชัย สวิงไง
ผมว่าใส่ยังขัง
ตัวไม่ใหญ่
มีไซส์ครับมีไซส์ มีไซส์ครับมีไซส์ โอ้ครับ สวิงวันนี้เปลี่ยนเป็นชมรูนะครับ วันนั้น
ตะกร้าผ้าเขาหรือเปล่า
กล้าผ้านะครับใช้เป็นประโยชน์ทุกอย่างครับ
วันนี้ถือว่าสนุกมากครับเดี๋ยวรอชมกันใหม่ทริปหน้านะครับ กลับไว้หน่อยวันนี้ครับแดดร้อนลมแรงนะครับ ไว้เจอกันครับ ปิดทริปแล้วครับ ตีปองครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่ายตกปลาหมอ กับไตเอกับพี่ตุ้มนะครับทริปนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันทริปหน้าครับผม ขอบคุณครับ